ก็วันนี้จะมารีวิวติดตั้งพัดลมระบายความร้อนของแผง ระบายความร้อนของแอร์นะ อันนี้ก็ ดู พี่ๆใน YouTube เขาแหละนะ แต่ ทำเสร็จไปหลายวันแล้วแหละ เลยนึกขึ้นอยากจะ มารีวิว ก็ขั้นตอนการทำของผมก็นี่นะ เป็นท่อกระดูกงูนะ จำ ขั้วบวก แบตเตอรี่ ส่วน ชุดนี้ก็เป็นชุดจ้ำของ คำสั่งคอมแอร์นะคำสั่งคอมแอร์เส้นขาวเนี่ยนะ จำได้เลย ใช้ตัว ตัวจำตัวนี้นะ แล้วเส้นนี้ก็ เป็นตัวที่จะไปเข้าชุดกล่องของ พัดลมนะ พัดลมหน้าเครื่อง จากแบตก็สั่งมา Lazada มาเป็นขั้วฟิวนะ กันน้ำ ส่วนนี้ก็ เป็นสาย จากนี้มานะ สายคอมนะ มาเข้ากับ ซื้อกล่องกล่อง กล่องไฟตัวนี้มานะ แล้วผมของเดิมมันเป็นสีขาว อันนี้ก็พ่นเป็นสีดำเลย ในกล่องภายในกล่องนี้ก็จะเป็นชุดรีเลย์ห้าขานะ ก็ การต่อก็วิธีการต่อก็น่าจะต่อเป็นอยู่แล้วเนาะ <laughs> อันนี้เป็นงาน DIY นะ ทำเพราะรุ่นผมมันไม่มี เป็นมิตซูไททัน สี่ เอ็น หนึ่งห้า นะขนาด สี่ เอ็น หนึ่งห้า ตัวนี้เป็นตัว โฟร์ wheel ตัวเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดา ตัวแรกเลยนะ มันไม่มีพัดลมมา อันนี้ก็เป็นสาย ต่อไปพัดลมมันนะ แล้วก็ ส่วนขั้วบวกก็ เอ้ยไม่ ขั้วลบก็จะไปจ้ำนู่นเลย ข้างล่างตรงนู้น ตัวนี้ก็เป็นพัดลมหน้าเครื่องนะที่ซื้อมา Lazada สองร้อยกว่าบาท ก็ใช้เหล็กรู อันนู้นข้างล่างก็เป็นลูก อ่า เหล็กรูเจาะยึดเลยผมอะ ไม่ได้ ไม่ใช่ของตรงรุ่นนะ เจาะเลยยึด เอ้ย เจาะรูยึด สามจุด ข้างบนนี้อีกหนึ่งจุด ก็ถือว่าใช้ได้ ก็เป็นงาน DIY เนาะ ก็รถจอดติดไฟแดงก็พอได้ รับความเย็นจาก แอร์หน่อย ประมาณนี้นะ อ่า อันนี้เป็นแชร์ การวางสายเฉยๆนะ การวางสาย ประมาณนี้นะ ที่ผมวางสาย ที่บอกนะ ตัวนี้นะ เป็นสาย สั่งการของคอมแอร์ เราก็ใช้สัญญาณไฟตัวนี้นะ ไป ตัดต่อรีเลย์ในนี้ ตัดต่อรีเลย์พัดลม ประมาณนี้นะ ก็ถือว่างาน DIY ใช้งานได้ ใครอยากจะติดก็ลองลองทำดูกันดูนะครับผม ตัวนี้ ไททัน สี่ เอ็น หนึ่งห้า ไม่มีแจ็ค เห็นรุ่นอื่นเขาจะมีอยู่ ข้างหน้านะ ด้านหน้านะ แต่อันนี้ไม่มีเนาะ ก็ต้องประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผม